นี่ครับพี่ชาย
เออสวัสดีครับ
อุ้ยนี่คาดหูโคตรเด้เลยพี่
เท่ไหมครับชอบไหม
เด้มากพี่
เท่ทำไมไม่ใส่มาบอกทำไม
แต่ว่าแต่ว่าผ้าพันคอผมเด้กว่าพี่ดูดิ
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ยเป็นไงพี่
ไม่เห็นครับไม่เห็นเลยผ้ามันคอไหน
นี่ไงผมสงสัยอยู่นะพี่
ไม่เห็นครับเห็นแต่แว่นอะ
แล้วพี่ไม่เห็นได้ไงอะพี่
ไม่รู้ครับไม่เห็นเลย
พี่ตัดแว่นผิดร้านหรือเปล่าพี่
มีร้านแว่นแนะนำไหมครับ
มีพี่แถวเนี้ยพี่ตึกใบหยกพี่
มีร้านแว่นแนะนำไหมครับ
แต่ว่า ผมพาไปได้นะพี่แต่ว่าต้องมีค่าพาไปพี่
เท่าไหร่
ห้าพันพี่
ที่ อันนี้เรียกว่าไถ่ไหม
แบบว่าค่า ค่าน้ำมันไงพี่
โอ้น้ำมันพี่เติมแค่สองสามร้อยเองจะมาห้าพันอะไรเออเองไปเติมที่ไหนเนี่ยเองโดนเขาโกงหรือเปล่า
ค่าแบบว่า ไม่ใช่เหรอพี่ เฮ้ยจริงพี่
เออ
พี่ชายชื่ออะไรอะพี่
ชื่อมังคุดครับ
ชอบกินมังคุดเหรอครับ
ชอบกินเงาะครับ
เอาแล้วทำไมพี่ชื่อมังคุดนะพี่แสดงว่าแม่ชอบกินใช่ป่ะพี่
ไม่ครับไม่มีใครชอบเลย